สวัสดีครับ ธนภัทรเจริญฟาร์ม บ้านหลักดาน ตำบลหนองแวงโสภา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ ปล่อยวัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ บรรยากาศ นานๆ จะได้ถ่ายวัวให้ดูนะครับ ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามาชมคลิปช่องผมนะครับ ช่องผมก็เป็นช่องธนภัทรเจริญฟาร์ม บ้านหลักดานนะครับ ตำบลหนองแวงโสภา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ ย้อนแสงแน่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรียวๆ ไปนะครับ บ้านหลักดาน ตำบลหนองแวงโสภา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของวัวกินหญ้าไนท์นะครับ เป็นหญ้าไนท์นะครับ ตอนนี้มีวัวทั้งหมด 21 ตัวนะครับ เป็นในการเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ เลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ ตอนนี้คือเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ คือแม่พันธุ์ 10 ตัว แล้วก็พ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันคุมฝูงหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้มีแม่วัวให้ลูกได้ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ แม่วัวให้ลูกได้ 10 ตัว เลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ เลี้ยงวัวต้นน้ำเพื่อจำหน่ายลูกนะครับ หญ้าไนท์นะครับ วันนี้หญ้าไนท์ หญ้าไนท์แก่ๆ กินเป็นจั่งใดแน่หมูตอนไป <laughs> กินแต่ปลายนะครับ สอยกินแต่ปลายนะครับ งัวก็กินเฉพาะปลายมันนะครับ ดึงกินเฉพาะปลายนะครับ ลากซิด ลากซิดนะครับ คาบซิด คาบซิด เจ้าพ่อพันธุ์ผมเป็นวัวที่กินหญ้าดีนะครับ เป็นงัวกินหญ้าดีนะครับ กินหญ้าดี เพียงคือว่ากินหญ้าดีนะครับ เลือกกินเฉพาะหญ้าดีๆ นะครับ <coughs> หญ้าขี้ไล่ๆ บ่กินเนาะครับ เลือกกินแต่หญ้าดีๆ <laughs> แล้วก็เลยเป็นที่มาของวัวกินหญ้าดีนะครับ หญ้าขี้ไล่บ่กินนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ เจ้าหมูตอนก็กินหญ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กินได้หมดทุกหญ้า เวลาอย่างก็เวลาไปหาซื้องัวกันนะครับ งัวกินหญ้าดีบ่เนี่ย งัวกินหญ้าดีนะครับ งัวกินหญ้าดี ที่ไหนได้นะครับ เลือกกินแต่หญ้าดีๆ นะครับ อันนี้คือฟางของเรานะครับ ฟางเนี่ย ข้างๆ นาก็แดดร้อนแล้วยังตัดหญ้าอยู่นะครับ นี่ของเรา ยังตัดหญ้าจุดเดียวของเราเนี่ยทำเสร็จตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ เนี่ย ตอนนี้แดดแล้วเราก็ได้พักผ่อนแล้วนะครับ พักผ่อนละ โอ้ มึงนะ กินหญ้าบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับ หญ้าดำๆ มันก็กินเนาะ หมูตอนเนี่ย แต่รอฉีดยาฆ่าพยาธิเม็ดเลือดนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดอยู่ เพราะว่านี่ลูกมันนะครับ ลูกมันให้นมลูกเนาะ เพราะว่ามันเป็นวัวที่ผมซื้อเข้ามานะครับ เป็นวัวในตอนนี้ที่ผมสีแดงตัวเดียวที่ผมซื้อเข้ามาตอนนี้นะครับ ได้ลูกตัวผู้นะครับเนี่ย อ้าว คันเป็นลูกตัวแม่นี่คือสุดยอดนะ ลูกบักโอโมเนาะ โอ้ ลูกบักซูโม่เนาะ ออกมาเป็นตัวผู้นะ เอ้ย แม่เขานะครับ แม่เขาแม่รักสีแดง ผู้แดง ให้ลูกดีนะ ลูกหนังหนาดี ใหญ่สมส่วนนะครับ ติดหูมาลูกก็เลยใหญ่แน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่ากินหญ้านี่บ่เลือกนะครับ กินหญ้าบ่เลือกเลยเด้ เบิ่งมันกินหญ้านะครับเนี่ย ปากมันคือจั่งปากงัวนะครับ มุมๆนะครับ บ่แม่นปากแหลมๆนะครับ ปากมุมๆดำๆ แต่ว่าประเด็นอยู่คือว่าน่าจะเป็นพยาธิเม็ดเลือด ไม่อ้วนสักทีนะครับ ผอม ไป หาหญ้ากินไป เป็นงูกินหางนะครับ งัว ตัวนั้นย้านตัวนี้ ตัวนี้ย้านตัวนั้น วนกันอยู่นี่นะครับ วนย้านกัน ลูก 8 เดือนแล้วนะ แม่ยังไม่ขึ้นนะ แม่ยังไม่ได้ผสมนะครับ ยังแข้งขาจ่อยนะครับ งัวบ้านผมก็สิจ่อยช่วงนี้แหละครับ จะผอมช่วงหน้าฝนนี่แหละ จะผอมช่วงที่ได้เกี่ยวหญ้าให้กินนี่แหละครับ แต่ก็แถวบ้านก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรนะ แถวบ้านก็ยังนิยมสีแดงเหมือนเดิมนะครับ วัวรับจ้างผสมแถวบ้านก็ยังเป็นสีแดงนะครับ ยังเป็นสีแดงอยู่ ถ้าส่วนมากถ้าเป็นสีแดงแล้วหูก็จะติดยาวๆนิดนึงนะครับ ออกยาวๆนิดนึง ไม่สั้นเลยนะครับ ไม่สั้นเลย แต่เวลาพ่อค้ามาซื้อพ่อค้าก็จะติว่าหูมันยาวนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ทรงบ่ติแล้วล่ะ เพราะว่ามันถืก ติไปจั่งใดก็ถืกคือเก่านะครับ คือว่าจนเหลือโตนซื้อพุ้นละ พ่อค้าก็ได้ บ่ติดอก เพราะว่ามันถืกแล้วซื้อให้โลดจั่งซี้เนาะ เอากินกิน เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันกินนะครับ นะ มันกินแล้ว มันกัดกินเฉพาะปลายนะครับ แล้วก็มาเล็มกินคือเก่านะครับ ไม่มีหญ้ากินก็มาเล็มกินเหมือนเดิมนะ หญ้าแปลงนี้มันเป็นแปลงที่น้ำท่วมตลอดนะครับ น้ำท่วมขังตลอดแหละครับ หน้าฝนก็สิบ่ค่อยได้ อิหยังก็เขาเอิ้นไหม บ่ค่อยได้ตัดปานใดเนาะครับ แปลงที่ตัดปัจจุบันแปลง 2 ไร่นี่แหละ ปีหน้าหรือว่าปีต่อไปก็มีแผนว่าจะ ทำนานะครับไถหญ้าถิ่มเฮ็ดนานะเพราะว่ามันบ่ได้ประโยชน์หน้าฝนปานใดแต่ว่าหน้าแล้งได้ประโยชน์เต็มที่นะครับหน้าแล้งนี่คือเต็มที่เลยเนาะครับหน้าแล้งเนี่ย ประโยชน์ 100% เลยเนาะครับสำหรับที่ว่าเสียงัวมีหญ้ากินนี่หน้าแล้งนี่ได้ประโยชน์เต็มที่เลยแต่ว่าหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับ ตกแป๊บเดียวก็ท่วมท่วมก็ตัดไม่ได้นะครับแต่ว่าหน้าแล้งอ่ะมันได้เต็มที่ผมก็เลยมองว่าหรือว่าปีหน้าจะทำนานะครับทำนา ต้องดูก่อนนะครับว่าปีหน้ามีแผนว่าจะซื้อหญ้าลูซี่มาหว่านในนานะครับหลังทำข้าวเสร็จในหว่านหญ้าลูซี่เลยนะครับ หว่านลงไปแล้วก็ไถกบเลยนะครับ ปล่อยงัวแทะเล็มนะครับ มีความคิดว่าจะอย่างนั้นนะอันนี้เราพาชมบรรยากาศวัวนะครับ ก็พูดคุยกันนะครับผมก็ ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนหรอกถ่ายวัวตัวเองนี่แหละเพราะว่าของเนี่ยอย่างของผมก็สายพัฒนานะอย่างตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ TF ของตัวเองนะย้อนแสงนะครับเบอร์07นะครับ เบอร์07เลขหน้าเป็นเลข1ก็คือ F1 นะครับซื้อเข้ามาแล้วก็มาทำเป็นวัว F1 ของเราเองนะครับถ้าลูกออกมาเป็นตัวเมียก็จะเป็น F2 นะครับ F2 ตอนนี้ของผมก็น่าจะถึง F3 แล้วล่ะ อ๋อยังไม่ถึง F3 นะครับหมายถึงว่าตัวเมีย ตัวลูก F2 อ่ะให้ลูกได้แล้วแต่ว่าลูกมันออกมาเป็นตัวผู้นะ ก็เลยยังไม่ถึง F3 นะครับยังเป็นตัวผู้อยู่นะครับเดี๋ยวเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมีวัวแม่10ตัวแล้วเลี้ยงไปเรื่อยๆ วัวก็เลือกกินเอานะครับถือว่าหญ้าก็โอเคอยู่นะครับเลือกกินเอาพอได้กินนะครับพอได้กิน ของเราก็นี่ฟางก็มีกินไม่อั้นนะครับฟางนี่ ฟางม้วนก้อนกลมนะครับเครื่องม้วนฟางของเรานะไม่ได้จ้างเขาอัดนะครับแต่ว่าลงทุนซื้อเครื่องม้วนฟางไป 53,000 บาทนะครับ ก็ ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับอาจจะ เพราะว่าตอนนี้ก็นอนอยู่ในแปลงนานะครับตุยเย่อยู่ในแปลงนานะยังไม่ได้ซ่อมนะครับอยู่ในแปลงหญ้านะครับ เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ถือ อันนี้มาด้วยนะว่าจะมาเปิดไฟให้ช็อตวัวนะครับ ไม่ให้วัวออกไปในนี่ ฝั่งนี้ก็ยืนกินแล้วก็เมื่อเช้านี่ดูพวกกองหญ้านะครับหญ้าเศษเหลือนะครับพวกนี้เนี่ย ที่เอาออกมานะครับเนี่ยกินไม่หมดแล้วก็ผมก็เคลียร์ออกเมื่อเช้าเนี่ยรถไถมาดันออกนะครับดันออกแต่ว่าเคลียร์ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับต้องได้เคลียร์ให้มันดีๆกว่านี้นะครับ จะเคลียร์ออกไปตากแดดนะครับตากแดดไว้เพราะว่าถ้าเอาไว้ในร่มมันเป็นหมักหมมใน พวกอะไรนะไข่แมลงวันไข่อะไรมาไข่นะครับ มาขี่มาไข่ใส่ก็เป็นพาหะนำโรคจังซี่นะครับ ให้พวกแมงวันแมงหยังไม่อาศัยอยู่นะ ดีมาเอา อะไร นะนี่นะครับเดี๋ยวไปเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะไปเปิดไฟกันนะครับเปิดไฟมาฝั่งนี้แล้วนะครับ หลบมาฝั่งนี้เมื่อกี้อยู่ใต้ร่มโน้นนะขับรถมาฝั่งนี้ ดูวัวนะครับเดินเดินไล่กันนะไม่มีที่กินนะไม่มีที่อร่อยก็ยางอ้อมเบิดนะครับ ยางวนเบิดยังก็เบิดห้างหญ้าแล้วก็อันนั้นก็ ตัวนี้ย่านตัวนี้ก็ไล่กันมาเรื่อยๆนะครับวนออมวนออมนะครับ ก็ ไปดูเครื่องช็อตวัวกันเรานะครับ ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือใช้ไม่ดีนะครับแต่ว่า ราคาถูกนะครับอยู่ที่ไม่เกิน900 บาทนะซื้อมาอยู่900นี่แหละ900บวกลบเลยแล้วแต่โปรนะครับ สั่งในออนไลน์แล้วแต่โปรนะครับเอาไหนถูกนะผมสั่งให้แถวบ้านผม 4-5 เครื่องแล้วนะ อยู่ที่ราคานะครับอยู่ที่ราคาแล้วก็ใช้เชือกแบบนี้นะครับนี่ เชือกช็อตวัวเป็น ลวดช็อตวัวอย่างนี้นะครับที่ข้างในเป็นสลิงนะดีนะครับดีดีดี ดีกว่าใช้ลวดนะ ผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันแพงแต่ว่าม้วนหนึ่งมัน200 เมตร100 เมตร200 เมตร300 เมตร400 เมตรนะครับ500 เมตร1 กิโล มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ซื้อมา2 ม้วน 2 ม้วนก็ได้1 กิโลแล้วอย่างนี้นะครับม้วนละ500 เมตรผมซื้อมาเยอะด้วยนะ ผมซื้อมาใช้ของผมเองนี่ 4-5 ม้วนนะ เวลาหน้าแล้งผมก็เอาลงไป เขาเรียกว่าอะไรนะเอาลงไปไว้อีกแปลงหนึ่งนะก็ช็อตนี่แหละเวลาหน้าแล้งอ่ะใช้โซลาร์เซลล์นะครับใช้โซลาร์เซลล์ เวลาหน้าฝนอย่างเงี้ยใช้ไฟนะครับใช้ไฟ เพราะว่ากระท่อมผมนี่มีไฟมาถึงนะครับ น้ำไฟสะดวกนะมี ติดองค์ติดแอร์ได้นะครับติดองค์ติดแอร์เครื่องทรงเครื่องเสียงได้นะครับอยู่นี่ น้ำไฟสะดวกนะติดแล้ว ใช้งานได้สะดวกถ้าครบวงจรก็คือช็อตแล้วผมก็อ้อมไว้นี่ละบ่ให้มันลงไปแปลงหญ้าเจ้าของแล้วกลับไปหน้าผู้อื่นเพราะว่าหน้าเพิ่นน่ะเฮ็ดเข่าแล้วนะครับช่วงนี้ทำข้าว ก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจของเรา ผมจะเป็นคนตัดหญ้าไว้พี่ชายก็จะเป็นคนเอาขึ้นมานะครับ พี่ชายเป็นคนขนขึ้นมาช่วยกันนะครับถ้าปกติเครื่องม้วนฟางไม่พังก็ผมก็จะตัดแล้วก็จะม้วนไว้ชายก็เอารถมาขนเอาเรียบร้อยสะดวกสบายนะครับตอนนี้ เครื่องม้วนฟางพังยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เนี่ยวัวเล็กก็กินดีนะครับ ฮัดให้กินแต่น้อยๆนะครับกินหญ้าสดวัวผมนี่ ถ้าเป็นไปตามแผนที่วางไว้ก็จะมีหญ้าสดกินตลอดปีนะครับย้ำนะครับว่าตลอดปีนะครับไม่ได้กินหญ้าสดเฉพาะ หน้าฝนนะหน้าแล้งก็กินนะครับหน้าแล้งก็กิน ปีนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวไป จะบำรุงดีๆนะครับผมไม่ค่อยได้ขายหญ้านะผมบอกเลยผมเป็นบุคคลหนึ่งคนที่ ปลูกหญ้าคอกวัวหนึ่งคอกวัวที่ปลูกหญ้าไว้ให้วัวกินเองนะครับไม่ได้ขายหญ้าเป็นหลักนะไม่ได้เป็นหลักเลยปีหนึ่งขายหญ้าได้ไม่ถึง500นะครับ ก็ส่วนมากก็คือมีคนติดต่อมาก็ไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าเอาไว้ให้วัวกินนะครับ เพราะว่าถึงเราขายไปแล้ววัวเราไม่ได้กินนะครับ เนี่ย แดดๆ อย่างนี้เราต้องไปตัดหญ้าข้างนอกนี่ก็ไม่ไหวนะครับ มันเป็นการวางแผนที่ผิดพลาดนะ คือเราวางแผนลงทุนปลูกหญ้าแล้วเนี่ย ปลูกหญ้าโดยไม่ได้ทำนาเนี่ย วัวเราต้องได้กินนะครับ ผมก็เลยมองว่าอย่างนั้นแหละ วัวเราต้องได้กิน ไม่ใช่ว่าขายไปให้คนอื่นแล้วเราลำบากอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็เห็นใจด้วยนะครับ เห็นใจด้วยคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่อยากได้ไปปลูกนะครับ คนที่เขาปลูกขายจริงๆ มีอยู่นะครับ แถวบัวใหญ่นะครับ โอ้ แวงใหญ่นะครับ 500 ไร่ เออ 50 ไร่นะครับ หญ้าไนท์ 50 ไร่นะครับ เสิร์ชเข้าไปเลยนะครับ ขายหญ้าไนท์ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นหรือยังไงนี่แหละครับ 50 ไร่นะครับ ซื้อไปโลดนะครับ ผมบ่รู้ว่าเพิ่นเลี้ยงงัวหรือบ่เลี้ยงงัวนะครับ แต่ว่า 50 ไร่เนี่ยเพิ่นกินบ่เบิดแท้แน่นอนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ หญ้าแห้งดีหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ มันถามว่าทำได้ไหม มันทำได้ แต่ว่ามันดีเหมือนแพงโกล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมก็เลยมองว่า ถ้าของเพิ่นมีเลี้ยงฮอด 50 ไร่เนี่ย เพิ่นเลี้ยงงัวได้เกือบ ได้เป็น 50 โตเลยนะครับ 50 ไร่เนี่ย แล้วก็ใช้เครื่องช็อปติดท้ายรถไถอย่างเงี้ย มีหญ้ากินทั้งวันนะครับ หญ้า 50 ไร่อะ ดูแลดีๆ มีน้ำมีอะไรถึงเนี่ย โอ้ เลี้ยงวัวได้เลยนะครับ แปลงแบบของผมเนี่ย ก็คือเอาหญ้ามาให้วัวกินอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ก็คือไม่ทำนา ไม่ทำนาก็จริง ทำนาก็คือขายข้าว ไม่ทำนาก็คือทำหญ้าแล้วเอามาให้วัว เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เพิ่มมูลค่านะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มได้หรือเพิ่มไม่ได้นะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ การเพิ่มมูลค่านะ ก็เหมือนกับเราทำข้าวนะ คันเฮาเฮ็ดข้าว เราทำข้าวแล้วเอามาเลี้ยงไก่ตีนะ เอาข้าวของเราเนี่ยมาเลี้ยงไก่ตี เลี้ยงไก่ตีขายนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้กิโลละเท่าไหร่นะ อันนี้คือแนวทางไงครับ ข้าวที่เราได้มา สมมุติว่าปีหนึ่งได้ข้าว 100 กระสอบ เอามาเลี้ยงไก่ขาย ข้าว 100 กระสอบขายข้าวได้ทั้งหมดกระสอบละ 400 100 กระสอบ 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาท เอาข้าว 100 กระสอบมาเลี้ยงไก่ขายเนี่ย ได้ปีละ 40,000 หรือเปล่านะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย มันจะเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ เพิ่มรายได้แต่ละปีนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางของเรานะครับ แนวทาง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยมากันสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผู้ใดมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าคำแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับ ของผมก็ประมาณนี้แหละ เลี้ยงวัว ทีมงานมื้อนี้ก็เป็น F2 นะครับ รอตีเบอร์ รอเฮ็ดเขานะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ